สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีประเด็นดราม่าดราม่าเรื่องหนึ่งคือเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่ซาบอลเนี่ยได้โพสต์ Facebook ตัวเองผมติดตามพี่อู๊ดอยู่นะแล้วผมเห็นโพสต์ของพี่ซาบอลเห็นแล้วแบบโอ้ไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคนโพสต์มันมีอยู่ว่าสวัสดีครับนักปราชญ์ปาดซะคนอื่นเสียหลักเลยว่าจะไม่อะไรละแต่ขนาดเพื่อนมึงยังมาบอกว่ามึงกวนขนาดไหนระวังกันด้วยนะครับนี่ทุกคนเรื่องมันมีเกิดอยู่ว่าตั้งแต่สองวันที่แล้วเนี่ยพี่ซาบอลเนี่ยหรือชื่อเต็มๆนะทุกคนครับเขาชื่อว่าด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พลตำรวจจัตวาซาบอลสุดหล่อ ชื่อเต็มๆเขาเขาเนี่ยได้ไลฟ์สดขายเสื้อมือสองอยู่นะก็การไลฟ์สดเนี่ยก็จะเป็นแบบเอาเสื้อมาอย่างนี้แล้วก็ทำการประมูลกันใครที่ให้เงินหรือให้ bid เนี่ยราคาที่เยอะที่สุดนะทุกคนก็จะได้เสื้อตัวนั้นไปแต่ครับทุกคนมีการประมูลที่ปาดหน้าคนอื่นเขาเรียกว่าบิดเล่นเพื่อนเขานะก็ได้ส่งข้อความมาให้พี่ซาบอลด้วยโดยข้อความเนี่ยมีใจความอยู่ว่ามึงไปบิดเล่นเหรอมึงทักหาเขาด้วยของซื้อของขายเสียโอกาสคนอื่นเขาเออกูบิดเล่นฮ่าฮ่าฮ่ามึงบ้าเปล่าเนี่ยเพื่อนเขาบอกมึงบ้าเปล่าจริงๆมันไม่ควรทำนะทุกคนครับคือเขาก็เสียเวลาในการทำหากินไงเพราะเขาเป็นพ่อค้าสมมติเขาเป็นพ่อค้าเนี่ยในการรีวิวของหรือว่าในการขายของหรือว่าในการประมูลเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็ต้องมานั่งไลฟ์สดปุ๊บแล้วคนอื่นเนี่ยที่มาดูเขาอ่ะเขาก็ต้องการเสื้อตัวนั้นเพื่อแบบสมมติเขาไปขายต่อเงี้ยเขาก็ได้กำไรเหมือนแบบพ่อค้าคนกลางเงี้ยมันก็ได้กำไรบางคนก็อยากจะซื้อไปใช้เองเงี้ยเขาก็อยากได้ของตัวนั้นซึ่งบางทีเสื้อหลายตัวมันเป็น rare item ไงแล้วคุณเนี่ยมาบิดเล่นเออบิดเล่นจนแบบคือมันเป็นสิ่งที่อย่าหาทำทุกคนอย่าหาทำเลยถ้าเกิดคนอื่นเขาอะอยากได้จริงๆแล้วมันเสียโอกาสทั้งคนที่อยากได้มาเสียโอกาสทั้งคนที่จะซื้อไปขายต่อเนี่ยพ่อค้าคนกลางก็จะเสียโอกาสอีกหรือว่าเสียโอกาสไปทั้งคนที่ขายอยู่เขาก็เสียเวลามานั่งไลฟ์สดด้วยเนี่ยซึ่งเป็นการกระทำที่แบบไอ้คนทำอะเขาอาจจะคิดว่ามันดูเท่หรือมันดูอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทัวร์ลงครับมันไม่ควรทำจริงๆทุกคนมันเป็นการกระทำที่มันไม่ควรมีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะทุกคนเพราะว่าถ้าคุณทำเมื่อไหร่นะทุกคนเครดิตของคุณเนี่ยในการไปซื้อสินค้าที่อื่นเนี่ยมันก็จะหายไปเลยถ้าคุณเขารู้ว่าสมมติคุณคนเนี้ยเคยไปทำมากับคนนี้มาก่อนเขาก็อ่าคนนี้นี่หว่าเครดิตไม่ดีไม่ให้แล้วก็บางทีอาจจะเตะหรือแบนแบนออกไปจากการไลฟ์สดหรือแบนออกไปจากตรงนู้นเลยก็ได้มันมีสิทธิ์นะทุกคนครับคุณมีเครดิตไม่ดีแล้วไงถ้าเกิดคุณไปทำอีก สองสาม รอบเนี้ยโอ้คราวนี้ก็หนักเลยทุกคนครับเออมันก็เป็นอะไรที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งถ้าเกิดจะเล่นสนุกนะแนะนำให้ไปเล่นเกม ให้ไปเล่นเกมดีกว่าหรือว่าไปดูหนังก็ได้เอาเวลาไปทำอะไรที่แบบไม่เดือดร้อนคนอื่นมันจะง่ายกว่าเยอะเลยทุกคนครับโพสต์เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เออ Facebook ของพี่ซาบอนก็สตวัตซาบอนนะทุกคนลองไปหาดูเขาเนี่ยโพสต์อยู่ในกลุ่มของพวกบ้าผ้าบางก็ตอนนี้ก็มีคนไปกดไลค์ประมาณ สี่จุดสี่เค ผมก็เข้าไปเช็คเฟซเขานะก็ทัวร์ลงอย่างเยอะเหมือนกันนั่นแหละทุกคนก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับการกระทำแบบนี้มันเสียทั้งเครดิตตัวเองคนที่ขายก็เสียโอกาสในการขายสินค้า เสียเวลาด้วยคนที่จะซื้อที่เอาแบบเป็นพ่อค้าคนกลางก็จะเสียโอกาสที่แบบจะเอาเสื้อตัวเนี้ยไปทำการขายต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่อารมณ์แบบอยากใส่เองอะอย่างผมไม่อยากใส่เองอย่างเงี้ยก็เสียโอกาสที่จะได้ของแรบางชิ้นนะทุกคนเพราะว่าโดนปาดหน้าแบบเออบิดเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ควรก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วไม่ควรทำอย่าหาทำเรื่องแบบนี้เพราะว่าทำเรื่องอื่นดีกว่าอย่าให้ทัวร์ลงเลยทุกคนครับมันไม่ดีอะเรื่องแบบนี้มันไม่ดีมันไม่ดูเท่มันไม่ดูแบบเฟี้ยวเลยทำอย่างอื่นเถอะนั่นง่ายๆคือทำอย่างอื่นเถอะเพราะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามเลยล่ะคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม